สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2566 นะครับ ก็ มาอัปเดตตลาด ช่วงเที่ยงกันนะครับ ก็วันนี้ ตลาดเปิดสวยครับ บวกไป 10 จุด นะฮะ ก่อน เปิดช่วงบ่าย นะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูกันว่า Most Active วันนี้นะฮะว่ามี อะไรน่าสนใจมั่งนะครับ ที่ว่ามี หุ้นตัวไหนที่ ผู้คนในตลาดหุ้นให้ความสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ตัวแรกเลยครับเพื่อนๆก็กันกุลครับ กันกุล เดี๋ยวผมไป เข้าชาร์ตนะฮะ หลังจากมีแรงเทขายมานะครับเพื่อนๆ 2 วันติดนะฮะ ก็ นี่ครับ มันหลุดแนวนี้นะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ มันหลุดแนว 4.76 ครับผม ก็ ดูไว้ก่อน ถ้าแนวนี้ยังไม่น่าสนใจครับ แต่ถ้าวันนี้ยืนได้นะครับ เพื่อนๆก็ผมว่าน่าสนใจนะ ต้องให้ยืนได้ครับ ถ้าจุดนี้ถึงจะน่าสนใจครับ อ่ะ มาดูตัวที่2กันครับเพื่อนๆ SGC ก็มีแรงเทหนักๆมาพร้อมดัชนีแล้วครับ เมื่อ2วันที่แล้วเหมือนกันครับ นี่ฮะ ก็ อย่าเพิ่งหลุดก่อน แนวนี้ ถ้าไม่หลุดก็ เก็บไว้พิจารณาได้ครับเพื่อนๆตัวนี้ SGC นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ ผมจะสุ่มเลือกตัวที่ราคาไม่เกิน 5 บาทนะครับเพื่อนๆ เอาเป็น สิริแล้วกันครับ ก็ไปที่ชาร์ตครับ สิริก็น่าสนใจครับ สิริ แนว 1.81 ครับจุด stop นะฮะก็ แนวโน้มครับเพื่อนๆถ้าวันนี้ยืนได้นะฮะแล้วก็วันพรุ่งนี้ตลาดเปิด มาดีนะฮะ ผมว่าได้ลุ้นนะครับ ตัวนี้นะครับได้ลุ้นนะ หรือเพื่อนๆจะยกแนว stop ขึ้นไปหน่อยก็ได้ครับเพื่อนๆเอาตัวมันไปเลยก็ได้ครับเนี่ยเอาผมถ้าเป็นผมผมก็จะเอาตรงจุดนี้เลย 1.82 ครับณราคาตอนนี้ก็ราคา 1.85 ก็ถ้าเป็น ผมนะก็ ผมก็จะ stop ตื้นสักหน่อย 1.82 ครับเพราะว่า ผมชอบสไตล์แบบ day trade ครับ นั่นแหละฮะก็เราจะได้ไม่เสียหายหนัก นะครับแนวนี้ อ่ะมาดูตัวต่อไปครับเพื่อนๆ แจ๊ด วันนี้ก็เปิดแก๊ปขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆดูนะฮะว่าจะ ตรงจุดนี้จะ แนวต้าน ไม่นานนี้ก็คือ 2.46 ครับเพื่อนๆ 2.46 ครับ แต่ว่า โดยส่วนตัวผมครับผมชอบ จุดเด้งแบบตรงนี้ครับเพื่อนๆจุดเด้งแบบตรงนี้ฮะ นี่ครับตรงแนวตรงนี้ฮะ ตรงนี้ผมจะชื่นชอบมาก ก็เลย ไม่ค่อยจะสนใจละเพราะว่าผมว่า ช่องว่างระหว่างแกปตรงนี้ฮะมันน่าจะ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้หรืออาจจะ ลงต่อก็ได้นะครับตรงนี้ฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ผมก็ว่าน่า จะเก็บไว้เป็น list ไว้ได้นะครับตัวนี้เอาละครับมาดูตัวต่อไปครับเพื่อนๆ BKD ครับ โอ้ สวยเลย BKD สวยครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ ทะลุ แนวต้านนี้ไปแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับ ดูซิว่าจะยืนได้ไหมครับเพื่อนๆตรงนี้จุดนี้นะ จุดนี้ว่าจะยืนได้ไหมนะแนวต้านตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ฮะ แนวต้านของวันที่ 15 เดือน 9 ครับ 2565 ครับ นี่ฮะ โอ้โห ก็เก็บกันยาวนานเลยครับ เป็นแนว ไซด์เวย์ครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าทะลุได้ก็ถือว่า น่าลุ้นได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ดูตามเป็นวันๆไป นะฮะ น่าสนใจครับ BKD ครับ ครับ มาดูตัวต่อไปครับเพื่อนๆ IRPC กำลังจะขึ้น XD ด้วยนะครับ วันที่ 21 นะครับ 21 กุมภาพันธ์นี้ครับ มีลุ้นครับผม เผื่อว่า เพื่อนๆลุ้นหุ้นขึ้นก่อน เขาจะปันผลครับ นี่ฮะ แนวนี้สวยครับเพื่อนๆ อย่าหลุดอย่างเดียว ตรงจุดนี้ฮะ อย่าหลุดอย่างเดียว นี่ครับ ผมเอาตัวแท่งนี้เลยนะ เอาตัวแท่งของเมื่อวานเลยนะ นี่ฮะ เราลุ้นอย่าให้หลุดตรงนี้ครับ ตรง 3.04 ครับ ตรงนี้ฮะ ตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้เลยจุดนี้ นี่ฮะ มันเป็น sideway ครับเพื่อนๆ มันเป็นจุด sideway ครับ ก็ ตัวนี้ bid offer ค่อนข้างจะหนาแน่นด้วยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเนาะ IRPC นะ เนี่ยครับ ถือว่าสวยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมขอดูตามเฟรมย่อยหน่อย เอาสัก 15 นาทีครับเพื่อนๆ นี่ฮะวันที่ 10นี่ฮะ พยายามลุ้นให้ยืนได้ครับวันนี้ ยืนได้นะครับ ถ้ายืนได้ก็ น่าสนใจครับ น่าสนใจ นะฮะ มาดูตัว อีกสักตัวนะครับเพื่อนๆก่อนเข้า ตลาดช่วงบ่ายนะครับ ก็ มาดูกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจมั่งครับผม ลองตัวใหญ่มั่งนะครับเพื่อนๆก็ OSP ครับ โอ้ กระโดดเปิดแก๊ปเลยครับเพื่อนๆ กระโดดเปิดแก๊ปขึ้นมาเลยครับอย่างนี้ก็ ให้จับตาเฝ้าไว้ได้เลยครับเพื่อนๆตัวนี้ นี่ฮะ นี่ครับก็ ราคาก็พุ่งมาจากจุดตรงนี้เลยครับผม นี่ฮะ sideway มาประมาณ sideway กรอบแคบๆนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ sideway กรอบแคบๆครับ นี่ฮะ แล้วก็วันนี้ก็กระโดดเปิด gap เลยพร้อมตลาดดีด้วยวันนี้ครับผม ก็คร่าวๆก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก็ อันนี้ถือว่าเป็นคลิป แรกของผมด้วยครับของช่อง Happy Money Game นะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ เดี๋ยวจะพยายามมา วิเคราะห์หุ้น เพื่อดูแนวโน้มกันนะครับเพื่อนๆก็ขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าไม่ได้เป็นการชี้นำนะครับก็ แค่เรา มาวิเคราะห์แนวทางกัน นะฮะไม่ได้ชี้นำนะครับ เราจะได้ ทำความ รู้จักแล้วก็เรียนรู้กันไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆนะครับก็ มาอัปเดตตลาดไปด้วยกันทุกๆวันนะครับเพื่อนๆยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวจะมีการ มาอัปเดตหุ้น ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝาก ขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับผม